สวัสดีค่ะ หนูดีร้องเพลงชาติเป็นไหมคะ
เป็นอา
ไหนลองร้องสิคะ
เจตาอาวีอายู
เปิดเอ้ยยังไม่ชโยค่ะ ประเทศไทย ยืนตรงเลยค่ะ อ๋อไม่ต้องยืนจริงค่ะ ยืนปลอม ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อ
ใจ
ไทย
เป็นบา
เป็นประชา
อัด
อัดเลยเหรอ ผัดไทยของไทยทุก
อ้วน
ส่วนนะ อยู่ดำรง
คนไปใจอันม
ทั้ง มวล
วน เว้ย
ก็ร้องสิ
ไม้ อัน
รักสมัย
ไม้ อี
ไทยนี่
อาอบ
รัก อาอบ เออ โอเค
อา
แล้วก็อะไรอีก แต่ถึงรบไม่
อา เอ
กราด
อา ไม่ไอไออมอี
ชา
อ
สละ เรือ
อู
ทุก
ดา
ยาเป็นชาติท
ดี เด
ลางประเทศไทยตรงนี้มีใจ
เด ได ไอ ไอ
ชัยโยชัยโยด้วยชัยโย สวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายก่อน
สวัสดี บายบาย
ไม่ บายค่ะ
บายบาย
โอเคพอแล้วค่ะเหม็นเต่า
บายบาย
พอแล้วเดี๋ยวนั้นอาจจะปิดก่อน